ไปกันที่จังหวัดพิจิตรกันบ้างค่ะ จังหวัดพิจิตรนะคะ เปิดการแข่งขันเรือยาวเยาวชน 7 ฝีพาย ส่งเสริม Soft Power ด้านการท่องเที่ยวและกีฬาเชิงสร้างสรรค์ นายธนิตภูมิถาวรรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการส่งเสริม Soft Power ด้านการท่องเที่ยวให้เกิดการขับเคลื่อนในระดับพื้นที่ กิจกรรมการแข่งขันเรือยาวเยาวชน 7 ฝีพาย เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและกีฬาเชิงสร้างสรรค์ของจังหวัดพิจิตรซึ่งสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพิจิตรจัดขึ้นระหว่างวันที่ 2-4 พฤษภาคม 2568 ณ บริเวณบึงสีไฟ ด้านลานจอดรถอาคารพื้นที่ชุ่มน้ำ เพื่อให้จังหวัดพิจิตรนะคะ เกิดการขับเคลื่อน Soft Power ด้านการท่องเที่ยวและกีฬาอย่างเป็นรูปธรรม เกิดการบูรณาการความร่วมมือทั้งภาครัฐและเอกชน ตลอดจนเครือข่ายต่างๆ สามารถสร้างการรับรู้ในการประชาสัมพันธ์แผนการขับเคลื่อนด้านการท่องเที่ยวในระดับพื้นที่ อันจะนำไปสู่การกระตุ้นการท่องเที่ยวของชุมชน รวมถึงการสร้างภาคีเครือข่ายด้านการท่องเที่ยวและกีฬาที่เข้มแข็งต่อไปในอนาคตค่ะ
สำหรับการแข่งขันครับมีทีมเรือยาว7ฝีพายอายุไม่เกิน 20 ปี รวม 16 ทีมจาก 6 จังหวัดได้แก่เชียงราย พิษณุโลก ลำพูน สุโขทัย อุตรดิตถ์ และพิจิตร ซึ่งไฮไลท์ครับการแข่งขันเรือยาวเยาวชน 7 ฝีพาย คู่พิเศษทีมเยาวชนหญิง ระหว่างเรือคอสซี่และเรือจันขจรนะครับจากจังหวัดอุตรดิตถ์ภายในงานยังมีการออกบูธนำเสนอผลิตภัณฑ์ของดีประจำท้องถิ่นครับการแสดงนิทรรศการประวัติเรือสำคัญของจังหวัดพิจิตรการจำหน่ายอาหารเครื่องดื่มนะครับจากรถขายอาหารเคลื่อนที่รถฟู้ดทรัคชื่อดังการแสดงดนตรีโฟล์กซองตลอดจนการจัดงานนั่นเองครับ